อีฮาอีฮาดาวมือเตอร์สังควเมองนั่นอะไรกูแต่งตัวอยู่แจะสิไปใช้ไปหาผู้บ่าวเนาะโอ่ยข่ได้ยินเขาว่าผู้บ่าวอยู่วงเทพพ่ไส้มีแต่พูดรอๆไข่ก็มักดีเจทิดคือกันไข่ก็มักดีเจนิวเดี๋ยวนี้นี่ดีเจบิวหรือดีเจนิวดีเจบิวโอ้ยข่สิไปหาดีเจบิวมือแรงนี่เอออี้ามึงกู้หันมักหัน ดีเจดิวกูเก็บกดมาโดนแหละกูก็เลยมาเฉลยความจริงว่ากูนี่เป็นโตของตัวเองแล้วเดี๋ยวนี้นี่กูนี่มักดีเจบิวแห้งเดี๋ยวนี้นี่อือกูเก็บกดมาโดนแหละมึงเด้เออกูนามีคือกันกูก็มักคือกันกูมักดีเจทิดพูน่ะกูแห้งร้ากว่ามึงกูมักแต่โดนกูนี่เก็บกดมาโดนแหละกูอยากบอกไอ้แดงอยู่กูหัน เป็นกระเทยมาแต่โดนแล้วอีหามึงเอ้ย <c oughs> เอออีหามึงอีหาดาวกู <c oughs> ้หันว่าสิไปหาวานาจักหน่อยเนี่ยมึงสิไปน้ำกู้บ่ไปก็ไปกู้บ่ยากกู้หันว่าสิไปบอกความในใจกูเก็บมาดนเลยกู้นี่มักดีเจนิวไปมาดนแล้วไปโลดไป ดีอีห้ามึงเต้าดีไอแดงไปไาน้ำกันออ้ยกูปบุก่าอด้ไปกูจะพาไปดีดีไอเดงเฮ้ยกูบุก่าเป็นเราไอเด้งแม่พี่แสงนี่นี่นนไอเด้งอันนี้นองบุญมีดีหามึงมึงไปเพี้ยีงมานองเก็บก้นมาดนแล้วนองชเลยมนี้อ้าย ้กูตกใจเด้แต่หนาวยมันเป็ดอะไรมาตั้งใจนี่จูกผ้ากระเตงตัวนี่นี่กูมื้อเด้อ้กูน้องนี่เก็บกดมาด้นแล้วอ้น้องมีความในใจอย่าบอกไอ้แต่ด้นแล้วกับดาวพวกน้องนี่เป็นโตของโตเองแล้วก็คือว่าพวกน้องนี่เป็นกระเทยออ้เอ้ยพวกน้องหันบก่าบอกว่านาแต่ด้นแล้วมื้อนี้เสลยความในใจไอ้เอ้ยว่าพวกน้องนี่เป็นกระเทย อีดาวกับอีบุญมี่อายวสิบอกจะด้นระยนอายไล่ออกตาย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 ตาอยู่เปต้งเงี้ยอยเป้นโตชเรนี่นะทุกคนยามีเแตนเอาช่